ที่ทวีกิจนะครับตอนบ่ายโมงเลยนะครับ
ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
ใครที่ถามหาเสื้อนะครับ หาเสื้อไปถ่ายรูปกับน้องทับทิมที่นั่นเลยครับ ทวีกิจเลยนะแอร์เย็นๆวันนี้วันอาทิตย์คนเยอะแน่นอนครับ
ลูกชิ้นยืนกิน4 โมงเย็นด้วยค่ะ
ลูกชิ้นเย็น
โชกุน
สี่โมงสถานีรถไฟสะพานอ่ะ
ทำอะไรอ่ะดูทำท่าอะไรอ่ะ
10,000 คนดูแล้ว
อ๋อ มีลูกชิ้นยืนกินด้วยนะคะ4
อ๋อ
โมงเย็นไปเจอกันที่ลูกชิ้นยืน
700 แล้ว 1,000
3,000 เหรอ
กิน
1,000 1,000
ดูทำอะไรเนี่ย ดูทำ
ต้องดูกดใจ
ดูเปลี่ยนนา
นี่หน้ามากดใจให้อยู่
นี่ไงกดอยู่
นี่
เปลี่ยนนา
หัวใจมันขึ้นอย่างนี้
นี่ไงหนูนั่งกด
ห่างกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
หน้ามานั่งกดใจอยู่ตอนนี้หน้ามานั่งกดใจอยู่นะ
ก็ไปเล่นผมเนาะ อ่ะ กินผมละ กินผมแล้ว
ลุงยอดจะไปนอนหรือเปล่า
ใช่
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอรอบเช้าให้เสร็จเนี่ย เพราะว่าเขาเคลียร์กัน
คุณแม่ไปแล้วนะลูกไประวัง
ดู นาง
ไม่หล่นไม่
ระวังไม่โดน
ใช่ไหม
หล่นน้องกอดแน่น
ลูก
นางคอ
อยู่
วิดีโอมันเต็ม
เตียงนางมุดผม
ใช่น้องเล่นผม
นางเป็นลิงค่ะสรุป
วิดีโอมันเต็ม
ไปเร็ว
ขอแก้ใหม่นะคะนางเป็นลิงค่ะ นางเป็นลูกลิงค่ะ
ไปนอนไปนอน
ดูดิ
ไปนอนได้แล้ว
นางจะเกาะ
เราก็ไปนอนได้แล้วเข้าใจไหม
แมวตัวผู้หรือตัวเมีย
ไปนอนได้แล้วเนาะ ไปนอนได้แล้วนะเราน่ะ เข้าใจไหมคะไปนอน นี่โชว์พุงโชว์พุงให้ ทุกคนดูหน่อยเดียวนี
พี่ไทยบอกเป็นผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้นะพุงแบบนี้ไม่ได้นะดูดิดูดิดูพุง
่พุงน้อง
ดู
ดิ
พุงน้อง
พุงเลยดูพุงเลย
พี่ไทยบอกว่าพี่ไทยบอกโอ้ย
ดึงดึงดึง ดึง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 
ดูพุงเลย
พุงแบบนี้ไม่ได้นะเป็นผู้หญิงค่ะลูก
ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ
ไม่ได้นะลูก
น
ดูพุงไว้ดิ
ี่พุงพุงโชว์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 พุง
หลามเลย
ก็ผมบอกว่าขอ2 อาทิตย์อีก2 อาทิตย์คอยดูนะเขาจะเป็นความใจมีคนถามหาแต่น้องเปลี่ยนนะ
ใช่ ใช่ อืม
แต่น้องก็พิมพ์ว่าเปลี่ยนน้องเปลี่ยนนะ
ไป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 
แต่น้องก็พิมพ์ว่าเปลี่ยน
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
อ่า
พี่ว่าน้องไปนอน
1,500 จ้า
จาก 700เป็น1,500เลยน้องมาแป๊บเดียวอ่ะ
น้องไปนอนต่อ
โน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 
นั่นนี่
อ๋อ
นี่
น้องนี่คนนี้
นี่
นี้รับช่วงต่อ
พากล่อมนอนใช่ไหม
วันนี้รับช่วงต่อไป
พากล่อมนอน
นอนทั้งวันแล้วลูกทำงานลูก
ไปเจอกับน้องทับทิมที่ทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ
คนกล่อมนอนเดี๋ยวเขาก็จะวางไหลแล้ว
ในตัวเมืองนะครับนะ
ใกล้แล้ววิวไลใกล้20 นาทีเองลูก
แต่ว่าเดี๋ยวเขานี่ ให้เขานอนอยู่นี่
ไป คุณนอนไม่เป็นไร ก่อนที่เราจะแม่ตัดใส่นะให้อร่อย ทุเรียน
เราจะเล่นมายากลกันอีกไหมลูก
แม่ บอสรถมาให้
เล่นมายากลอีกไหม
ก็ต้องมาไปกินนะ
แต่นี่แบบนี้ถ้าทางแบบนี้ยังไม่นอนครับ
อร่อย
แบบนี้ก็จะต้องเล่น
ช่วยแม่หน่อย
เขาจะต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่งก่อน
อร่อย
แล้วก็
จำได้ว่า
วันนี้ให้เขาไปนอนในกรงดีกว่านะครับ
ใช่ไหม
แต่แม่ใหญ่
เพราะไม่งั้นผมไม่ได้ทำงานเมื่อวานนี้เขานอนอยู่บนบ่า